แล้ววันนี้เราก็คือไปกับเกม อะไรไม่รู้ <laughs> มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามา เออ ก็รับเชิญเข้ามาแหละ เป็นน้องผมเอง รอแป๊บ ได้ยิน ผมได้ยินน้องเสียงมัน แต่แป๊บนึงนะ อ่ะ โอเค ได้ยินไหม
หวัดดี
โอเคทุกคน เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่มีของฟูๆแบบโคตรฟูแล้วกู โอเค ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มอย่างเต็มที่นะเดี๋ยว
ว้าวผมมีลูกตุ้ม ผมมีลูกตุ้มทุกคน ผมมีลูกตุ้ม
เสียงตัวอะไรมันรบกวนวะทำมันเตอร์ทำมันเตอร์อยากให้ไปดูถัด
Free Fire
อยากให้ไปดูแบบ
บอลไฟ
ผมไม่สามารถทำคนอื่นแบบตัดภาพไปที่คนอื่นไม่ได้เลยแต่ไม่สามารถทำได้ทุกคน ผมแบบโคตรจะเสียดายอะทุกคนทำไม่เป็น
ถ้าเปลี่ยนจาก
พูดได้ง่ายเลยนะ
Free Fire กลายเป็นได้เปลี่ยนจากบอลไฟ
โอ้โอ้ไปแล้วทุกคนโอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาดิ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 มา
Free Fire
ดิเออเรียบร้อยแล้วครับ
Free Fire ให้เต้เอาเก้าอี้จับโจรภูเขาไฟไหม
แล้วแต่เลย
ก็ได้นะ ต้องไป
อาจจะได้ยินเสียงของน้องผมบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบพูดมากจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้ โอ้แหลกมาก <laughs> แหลกมาก
ลูกตุ่มก็เป็นตดปลานะ
อืม
เดี๋ยวจะไปตดปลาตดทำไมตดทำไม
นี่ นี่ทุกคน ดูดูอะไรของมันวะ <laughs> งงเลยนะ
อยากจะไป
โอเค จะกินยังวะ
ตด อยากจะไปโลตัส
เฮ้ยทุกคน พี่อัดคลิปอยู่
ผมปุ๊บไปไหม
นี่ก็เป็นการบอกน้องนะครับว่า อย่าพูดมากดิอัดคลิปอยู่อาจจะได้ยินเสียงกระซิบกระซาก <laughs> อยากรู้มากเลยอะทำไม99วันเนี่ยจะถามว่าอะไรวะคุณลืมละ เอ๊ะลืมบ่อยเกิน โอ้ยเจ็บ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 
เอาเหรียญไปทำอะไรดีนะ
อยากรู้มากเลยว่า99วันเนี่ยสร้างมาจากเรื่องจริงเหรอ จะกินอย่างวะอ้าวอ้าวเต้ย
หึ
เต้ย
หึ
ช่วยด้วย
อะไร
เต้ย
อะไร
ช่วยดิทุกคนให้ผมด้วยอ้าวผมต้องกดตายแล้วสินะใครให้แผลชุบหน่อยนะ
โอเคถ้ามีผ้าแผลหนึ่งอัน
เออ
เพราะปกติอาชีพ
เต้ยวิ่งมาเร็ว เอือจะกินอย่างหวาของเยอะซะด้วย โอ้โห ทุกคนช่วยด้วยเต้ยเร็วๆช่วยหน่อย ผมติดอยู่ในนี้แล้วผมจะเอายังไง <laughs> แล้วผมจะทำยังไงเต้ยสามารถที่จะ อันนี้แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวน้องก็จะใกล้มาแล้วล่ะ โอ้โห บอกเลยคำเดียวว่า เมื่อกี้คือสิ่งที่แบบ มันสร้างขึ้นมาแบบ ไม่ให้รู้ตัวอะ ผมอยู่ใต้บ้านหลังไหนสักหลังหนึ่งอะทุกคน แต่ผมจำไม่ได้ ไอ้ควาย โอ้โห ผมได้ยินเสียงละ โอ้โห
ให้ปิดประตูทำไม
พ่อปิด พ่อปิด
เสียงวางไปถึงข้างหลังเลย
โอ้ ไม่
กวาดบ้านให้มัน
รู้สึกพ่อจะมีอะไรมาช่วยผมแล้วครับ
ฮะ
อะไรเหรอครับ
กวาดบ้านให้มัน
เอากวาด
ในโน
จะไปอาบน้ำด้วยเลย
ผมว่า ฮะ เอาเว้ย ทุกคน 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 ดูนี่นะ นี่มัน เห็นใช่ไหม ผมว่ามีคนอยู่ข้างบนหัวผม มีทางเดียวนะฮะ ก็คือผมต้องกดออกเกมแล้วก็เข้าไปใหม่นะฮะ
มันเข้ามาได้อะ
เออ ตายกันหมด
ก็กวางมันเข้ามาได้
เอาแค่ว่าคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ